ในขณะที่คู่รักและความสัมพันธ์ที่โรแมนติกมักเป็นที่นิยม แต่สายสัมพันธ์ที่ดีที่สุดในภาพยนตร์ HARRY POTTER ก็คือความสัมพันธ์ที่สงบสุข มิตรภาพที่แท้จริงและยั่งยืน พร้อมกับความจงรักภักดีที่ได้รับการพรรณนาในลักษณะที่เป็นตัวเอกในหนังสือและภาพยนตร์มาโดยตลอด ความสัมพันธ์ที่ไม่โรแมนติกเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญ แต่ยังมีหลายคนที่มองข้ามไป คลิปนี้จึงขอเสนอ สิบ ความสัมพันธ์ที่ไม่โรแมนติกแต่ดีที่สุดใน HARRY POTTER ความสัมพันธ์แรก ความสัมพันธ์ระหว่างรูเบียส แฮกริดและอัลบัส ดัมเบิลดอร์ ความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียนระหว่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์ผู้ยิ่งใหญ่กับแฮกริดแสนใจดี ความสัมพันธ์ที่เรียบง่าย แต่เติบโตอย่างสวยงาม จนกลายเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่โรแมนติกแต่ดีที่สุดในภาพยนตร์และหนังสือ HARRY POTTER ดัมเบิลดอร์ช่วยชีวิตแฮกริดและชื่อเสียงของแฮกริดมากมายหลายครั้ง อีกทั้งยังจ้างให้เขาเป็นผู้ดูแลกุญแจและแผ่นดินฮอกวอตส์ เนื่องจากเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนอย่างไม่ถูกต้อง เพราะเหตุที่ห้องแห่งความลับเปิด ในทางกลับกัน ความเมตตาของดัมเบิลดอร์นี้ทำให้แฮกริดนั้นรักและจงรักภักดีต่อดัมเบิลดอร์อย่างไม่สั่นคลอน สองคนนี้เป็นเพื่อนคู่หูที่น่านับถือมากจริงๆ ความสัมพันธ์ที่สอง ความสัมพันธ์ระหว่างเฟร็ดและจอร์จวิสลีย์ เฟร็ดและจอร์จวิสลีย์เป็นเจ้าของร้านเกมกลวิสลีย์ พวกเขาเป็นฝาแฝดกันในทุกๆด้าน ไม่เพียงแต่หน้าตาของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบุคลิกภาพและเจตนาของพวกเขาอีกด้วย พวกเขาเป็นคู่หูที่ตลกขบขัน และมักจะเพิ่มความสว่างสดใสให้กับความมืดมิดที่รอบล้อมฮอกวอตส์ด้วยเรื่องตลกแปลกๆของพวกเขา แม้กระทั่งวิธีที่พวกเขาลาออกจากโรงเรียน ก็ยังสร้างความตลกขบขันและความหายนะไว้มากมาย ทำให้เฟร็ดและจอร์จเป็นตำนานของโรงเรียนอย่างมาก แต่ในท้ายที่สุดมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้า เมื่อหลังจากสงครามพ่อมดครั้งที่สอง เฟร็ด วิสลีย์ได้เสียชีวิตและทิ้งคู่หูของเขาจอร์จวิสลีย์เอาไว้ตามลำพัง ความสัมพันธ์ที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างลูน่าเลิฟกูดและการิกโอลิแวนเดอร์ ความสัมพันธ์ที่สงบสุขระหว่างคนแก่และเด็ก เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกหล่อหลอมให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด แต่ยังคงมีความอ่อนหวานมากที่สุด ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นมาจากการที่โอลิแวนเดอร์ถูกลูกน้องของวอลเดอมอร์จับมาขังไว้ในห้องใต้ดินเดียวกันกับลูน่าเลิฟกูด และลูน่าเลิฟกูดได้ปลอบโยนโอลิแวนเดอร์ให้หายกลัว ทำให้โอลิแวนเดอร์รู้สึกสบายใจแม้กระทั่งอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกทรมานในคุกใต้ดินของคฤหาสน์มัลฟอย บุคลิกของเธอเป็นเหมือนอากาศบริสุทธิ์ อีกทั้งความแปลกประหลาดของเธอ ยังทำให้โอลิแวนเดอร์จำเธอได้เป็นอย่างดี และเขาส่งไม้กายสิทธิ์อันใหม่ให้กับเธออีกด้วย ความสัมพันธ์ที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่าง HARRY POTTER และเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ ในบรรดาโกลเด้นทริโอ แฮร์รี่แบ่งปันความรักให้กับเพื่อนทั้งสองอย่างดีที่สุด แต่กับเฮอร์ไมโอนี่เธอเป็นเหมือนพี่น้องของเขา เพราะเธอเข้าใจเขาได้ดีในหลายๆด้าน พวกเขาเติบโตมาในโลกมักเกิลเหมือนกันทั้งคู่ อีกทั้งเฮอร์ไมโอนี่ยังเข้าใจสิ่งที่ละเอียดอ่อนได้มากกว่ารอน จึงทำให้แฮร์รี่ชอบมาปรึกษาหลายๆเรื่องกับเฮอร์ไมโอนี่ เพราะเธอมีความเป็นผู้ใหญ่และมีอารมณ์ที่อ่อนไหว บางครั้งเธอยังสามารถเข้าใจในสิ่งที่รอนไม่สามารถเข้าใจในตัวแฮร์รี่ได้อีกด้วย
ความสัมพันธ์ที่ ห้า ความสัมพันธ์ของอาร์กัส ฟิตช์และคุณนายนอริส
อาร์กัส ฟิตช์นั้นรักแมวของเขามาก เราจะเห็นได้จากการที่อาร์กัส ฟิตช์เป็นคนที่ยึดติดในกฎเกณฑ์และระเบียบมากเกินไป จนทำให้เขาดูเป็นคนที่น่ารำคาญที่สุดในฮอกวอตส์
แต่เมื่อเป็นเรื่องของคุณนายนอริส เขายินดีที่จะทำลายทุกกฎข้อระเบียบเพื่อคุณนายนอริสได้
ความสัมพันธ์ที่ หก ความสัมพันธ์ระหว่างรอน วิสลีย์กับแฮร์รี่ พอตเตอร์ รอนเป็นเพื่อนคนแรกของแฮร์รี่ พวกเขาสนิทกันอย่างมาก ถึงแม้จะมีครั้งหนึ่งที่เขาเคยทะเลาะกันจนเผชิญหน้ากันลำบาก แต่ท้ายที่สุด รอนก็ยอมขอโทษและกลับมาเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่เหมือนเดิม รอนรักแฮร์รี่มาก รอนยอมรับในสิ่งที่แฮร์รี่เป็น และอยู่เคียงข้างเขาเสมอ รอนยังเคยช่วยให้แฮร์รี่พ้นจากตระกูลเดอร์สลีย์ที่โหดร้าย และให้แฮร์รี่มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขา จึงทำให้ในเรื่อง HARRY POTTER รอนและแฮร์รี่เป็นคู่หูที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ที่ เจ็ด ความสัมพันธ์ระหว่างด็อบบี้กับ HARRY POTTER ด็อบบี้และแฮร์รี่สร้างความสัมพันธ์ขึ้นด้วยความกตัญญู ความเคารพ และความเท่าเทียมกัน ด็อบบี้แหกกฎเพื่อช่วยแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็ช่วยปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ ความผูกพันที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นเป็นสายสัมพันธ์ที่ถาวร และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้แฮร์รี่หัวใจสลายเมื่อด็อบบี้เสียสละตัวเองเพื่อเขา ความสัมพันธ์ที่ แปด ความสัมพันธ์ระหว่างเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์และจินนี่ วิสลีย์ เฮอร์ไมโอนี่ปฏิบัติต่อจินนี่เหมือนเป็นน้องสาวคนเล็กของเธอ เธอให้คำแนะนำจินนี่มากมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของแฮร์รี่ จินนี่ก็ยังแบ่งปันความลับมากมายให้กับเฮอร์ไมโอนี่ก่อนใคร นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเมอร์เดอร์ พวกเมอร์เดอร์อาจมีจุดจบที่น่าเศร้า แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของพวกเขาในฮอกวอตส์ก็สวยงามมาก พวกเขามีการผจญภัยมากมายที่สนุกสนานและหลากหลายรูปแบบตอนที่พวกเขาทั้งสี่คนอยู่ที่ฮอกวอตส์ พวกเขาคอยปกป้องและช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอด จนกระทั่งปีเตอร์เพติกรูทำสิ่งที่คาดไม่ถึง จึงทำให้พวกเขาทั้งสี่คนมีจุดจบที่น่าเศร้า ความสัมพันธ์ที่ สิบ ความสัมพันธ์ของซีเรียส แบล็กกับ HARRY POTTER ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อทูนหัวและลูกทูนหัวที่จบลงเร็วเกินไป แฮร์รี่และซีเรียสเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และอาจได้อยู่ด้วยกันเมื่อวอลเดอมอร์พ่ายแพ้ แฮร์รี่เองก็ดีใจที่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ใกล้เคียงกับผู้ปกครองในชีวิตของเขาซีเรียสเองก็สัญญากับเจมส์ว่าเขาจะปฏิบัติหน้าที่ดูแลแฮร์รี่ให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเวลาที่แฮร์รี่และซีเรียสได้อยู่ด้วยกันอาจมีเพียงน้อยนิด แต่มันก็ทำให้ทุกคนเห็นได้ว่าซีเรียสและแฮร์รี่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจและรักกันมากเพียงใด
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป สิบ ความสัมพันธ์ที่ไม่โรแมนติก แต่ดีที่สุดนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Beam and Bam Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ